ดี ดี ทู ขอนำเสนอสว่านกระแทกไร้สายบอสเซตนี้มีสว่านให้ ห้า ดอก แท่งวัดระยะมาพร้อมกับแบตถึก สอง ก้อน และแท่นชาร์จ มอเตอร์เป็นแบบ brushless ไร้แปรงถ่าน เจาะ precast เจาะกำแพงคอนกรีต เจาะเสาปูนเสาบ้านใช้งานหนักๆ ได้เลยตัวนี้ ฟังก์ชันการใช้งาน สาม ระบบมาตรฐานสว่านโรตารี่ วิธีการใช้งานจะมีปุ่มสีแดงให้กดหมุนเพื่อทำการเปลี่ยนระบบเจาะมาดูกันที่ระบบแรก Jackhammer หรือที่เรียกกันว่า Jack ใช้ในงานเจาะทำลายหรือสกัดคอนกรีตนั่นเองครับ ระบบที่ สอง เจาะกระแทกมักใช้ในวัสดุที่มีความหนาเจาะเหล็กเจาะปูน และระบบสุดท้ายระบบเจาะแบบธรรมดา ใช้ในงานเจาะทั่วไป ไม้เหล็กปูน วิธีการเปลี่ยนระบบเจาะให้เรากดปุ่มสีแดง เพื่อหมุนเฟืองเกียร์และหยุดกับฟังก์ชันที่เราต้องการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นเจาะธรรมดาเจาะกระแทกหรือแยกก่อนจะเริ่มใช้งานเรามาใส่ด้ามจับประคองที่มาในเซตนี้ก่อนครับ ดันแขนจับสว่านเข้าไปในร่องสำหรับสวมนะครับ จากนั้นหมุนเกลียวปล่อยด้ามจับให้แน่นเลยครับ ด้ามจับมือตัวนี้เอาไว้กันสะบัดเวลาเราเจาะงานหนักๆนะครับ ต่อมามาดูดอกสว่านที่เขาให้มาในชุดกันนะครับ ดอกแรกเป็นดอกแยกหรือดอกกระแทกแบบหัวแบนนะครับ คล้ายๆสิ่ว ดอกที่สองก็เป็นดอกกระแทกเหมือนกันครับ แต่ตรงนี้จะเป็นทรงตะปูยักษ์มาพร้อมกับดอกเจาะปูน สาม ดอก เอาไปเจาะปูนแข็งๆได้เลย ขนาด สิบ มิล แปด มิล และขนาด หก มิลครับ แล้วมาดูตัวสุดท้ายนะครับ ไม้วัดระยะความลึก ตรงด้ามจับหรือด้ามประคองสว่านจะมีรูไว้สำหรับใส่ไม้วัดระยะความลึกนะครับ วิธีการก็คือกดปุ่มปลดล็อกสีแดงแล้วก็ดันไม้เข้าไปครับ เวลาเราจะปรับระยะก็เช่นกันครับ ให้กดปุ่มสีแดง แล้วก็เลื่อนเข้าเลื่อนออกไม้วัดระยะได้เลยครับ วิธีการใส่ดอกสว่าน ให้เราถอกหัวสว่านลงนะครับ จากนั้นเอาปลายก้านยัดเข้าไปเลยครับ ก้านของดอกสว่านก็จะมีชนิดเรียกด้วยนะครับ สำหรับรุ่นที่ใช้กับสว่านโรตารี่ตัวนี้เรียกว่า เอส ดี เอส Plus ครับ การจับดอกชนิดนี้จะทำให้ใช้งานหนักๆได้ครับ เจาะอิฐเจาะปูนเจาะกระแทก จุดสังเกตเวลาเลือกซื้อดอกสว่านให้ดูแบบยึดนะครับ รูปแบบนี้จะเป็นรูปแบบ สี่ ช่อง เทคนิคการใส่ดอกสว่านมาดูกันเลยครับ ถอกหัวสว่าน จากนั้นดันดอกสว่านเข้าไป ให้สังเกตตรงร่องยึดก้านจะโผล่ออกมาเล็กน้อยแบบนี้นะครับ ให้เราออกแรงดันดอกสว่านเข้าไป พร้อมกับปล่อยหัวจับสว่านที่เราถอกเอาไว้นะครับ มาดูกันช้าๆกับ สี่ สเต็ปง่ายๆ ถอกหัวสว่าน ดันหัวสว่าน เห็นจุด mark จากนั้นให้ดันหัวสว่านพร้อมกับปล่อยหัวสว่านที่เราถอกเอาไว้ครับ และใครที่สนใจสั่งซื้อสามารถกดลิงก์ในตะกร้าด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ ทางเรารับประกัน สอง ปีเต็มเอาไปใช้งานหนักๆคุ้มๆได้เลยนะครับ คลิปต่อไปเดี๋ยวเราไปทดสอบความสามารถของสว่านไร้สายโรตารี่บอสกันครับ กดหัวใจกดติดตามช่องนี้กันไว้ได้เลยนะครับ